เทรดเก่งได้แบบไม่ต้องเรียนนะคะ อิงเองเนี่ยเรียนตั้งแต่ระบบ เอ็ม หนึ่ง เอ็ม ห้า นะคะ แนวรับแนวต้าน รายใหญ่รายย่อยนะคะ หรือแม้กระทั่งเรียน pattern หรือเทรดยาวเป็นแบบดูเฉพาะกราฟ day กราฟ week อย่างเงี้ยสามวันได้เทรดทีนึง อิงก็เคยเรียนมาแล้วนะคะ แต่ทีนี้สุดท้ายแล้วค่ะ อิงรู้เลยว่าเราสามารถเก่งขึ้นได้เองด้วยนะคะ วันที่เราเข้าใจนะคะในกราฟแล้วก็ทำกำไรได้จริงๆ คือวันที่เราได้กลับมาเรียนรู้ตัวเองค่ะ ว่าตัวเองมีเป้าหมายยังไงบ้าง แล้วกลับมาให้เวลาตัวเองนะคะ ในการศึกษากราฟเต็มที่นะคะสำหรับใครที่มีเวลานะคะ เราสามารถดูกราฟเองได้เลยนะ พยายาม back test ดูนะคะ ระบบที่หญิงใช้ในทุกวันนี้เนี่ยแทบจะไม่เหมือนกับที่เรียนมาเลยนะคะ คือเป็นระบบที่ผสมผสานมากๆเลย เราสามารถอ่านเส้นทางกราฟได้ว่ากราฟจะไปตรงไหนจะไปหยุดตรงไหนควรจะเติมตรงไหนได้ค่อนข้างแม่นยำนะคะ ซึ่งเกิดจากการที่หญิง back test นะคะ ซึ่งพวกเราสามารถใช้เทคนิคนี้ได้นะด้วยตัวเองเลยค่ะ ดูกราฟสักห้านาที สิบห้า นาทีนะคะ แล้วก็ดูกราฟชั่วโมง ดูกราฟ day นะคะ ลองดูว่าพฤติกรรมกราฟเนี่ยวิ่งลักษณะนี้เนี่ยจะทำให้กราฟ day เป็นแบบไหน จุดไหนที่เป็นโซนที่เป็นโซนกลับตัวใหญ่ๆ ที่ทำกำไรได้เยอะๆนะคะ กราฟที่วิ่งประมาณ สามร้อย จุดเนี่ยใช้เวลาเท่าไหร่ กราฟวิ่ง หนึ่งพัน จุดใช้เวลาเท่าไหร่ เวลาไหนที่รู้สึกโอ้โห กราฟแบบนี้เสียเวลาในการเทรดไม่ต้องเข้าเทรดนะคะ เราสามารถเรียนรู้ได้จากการ back test ค่ะ อิงใช้เวลา back test จริงๆจังๆประมาณ สาม เดือนนะคะ แล้วก็ back test มาต่อเนื่องก็ประมาณ แปด เดือนแล้วนะคะ ซึ่งผลลัพธ์เนี่ยทำให้การเทรดเนี่ยดีขึ้นมากเลยนะคะ ส่วนการลงเรียนเนี่ยมันเป็นทางลัดค่ะ ที่จะทำให้เราเนี่ยสำเร็จได้ง่ายสำเร็จได้ไวขึ้นนะคะ โดยที่เราไม่ต้องมาเสียเวลาที่จะศึกษากราฟเองนะคะ มีอย่างเดียวเลยก็คือศึกษาใจตัวเองในระหว่างการเทรดตามระบบของโค้ชของครูเท่านั้นเองค่ะ สำเร็จสำเร็จทุกคนนะคะ เรียนรู้ด้วยตัวเองได้ค่ะ